เยอะ <laughs> นี่อันนี้ก็ยังมีน่ารัก อุ้ยเดี๋ยวแกว่าอีกไม่เอาแล้วพอละปิดแล้วนะ ไม่ให้ดูแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะโดนบีน อุ้ยแต่ก่อนฟอร์ดขาวเนาะ ทุกวันนี้ฟอร์ดหมองหมดแล้วดำหมดแล้ว รีบง้อเลยง้อแล้ว <coughs> ขอบคุณครับ ใครๆก็อยากให้แฟนใส่ใจ ดีแล้วครับน่ารักมาก เธอเธอคิดถึงก็โทรมานะ ฮัลโหลฮัลโหลฉันโลไปละ อุ้ยน่ารักมากเลยขอบคุณครับพี่ กาสลอง ใส่ใจแล้วใส่ไข่ด้วยนะครับได้ครับ โอ้ยรอยแทนอยู่เนี่ยไอแทนมันไปขี้เนี่ย <laughs> อู้แต่ก่อนฟอร์ดแบบ รอเนาะ ไปยัง
ดิ
ไปสิบสามสิบสาม
อืมมีคนคิดถึง
เออไปแล้วทุกคนไปจ่ายค่าเทอมก่อนครับ สวัสดีปอ ปอกระเดิดเอ้ยปอส่งของขวัญให้ด้วยอ่ะน่ารักอ่ะ ไปก่อนนะไปจ่ายค่าเทอมก่อน นี่
ย่า
เอ อ กูสูงกว่าอีกอ่ะ ไปแล้วนะ